มาดูวิธีการถอดเปลี่ยนไฟท้าย Ford Ranger ผมได้เตรียมหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟเบรกแล้วก็ไฟหรี่นะครับ ขนาด 12 โวลต์ 21/5 วัตต์ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแทนหลอดเดิมที่มันเสียนะครับ เปิดฝาท้ายออกก่อนนะครับทำการคลายสกรูนะครับ จะมี 2 จุด จุดแรกจะอยู่ด้านล่างนะครับ สกรูก็จะเป็นหัวแบบหัวดาวนะครับ แต่ผมใช้ไขควงดัดแปลงเอานะ และก็อีกจุดครับอยู่ด้านบนนะครับ ก็ทำการคลายแล้วก็ดึงออกมาครับง่ายๆแบบนี้ครับมีอยู่ 2 จุดนะครับ เราก็ทำการถอดตัวโครมออกมาครับ โดยดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะง่ายๆครับ แล้วก็มาเปลี่ยนหลอดไฟครับ โดยการถอดสลักหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับ สังเกตนะครับ นี่หลอดนี้เสียนะครับ มีคราบเขม่าสีดำเลย ก็ทำการเปลี่ยนตัวหลอดใหม่เข้าไปครับ ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการประกอบนะครับ กลับเข้าไปนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวอยู่นะครับ ก็ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ง่ายๆแบบนี้ ก่อนประกอบครับ ผมก็จะทำการทดลองเปิดไฟนะครับนี่ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟเบรกครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมครับ ก็โดยการยึดสกรูเหมือนเดิมทั้ง 2 จุดนะครับ ข้างล่างแล้วก็ข้างบนครับเป็นอันเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาประกอบอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนครั้งแรกครับ ถอดสกรูเหมือนเดิม ตัวล่างแล้วก็ตัวบนแบบนี้นะครับ ก็ดึงออกมาแบบนี้ จากนั้นเราก็ถอดเปลี่ยนหลอดครับ ตัวนี้ก็ไฟหรี่ขาดนะครับ ไฟเบรกยังใช้ได้ครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนหลอดใหม่เข้าไปนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่ยนต์ทั่วไปนะครับ หลอดไฟแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมครับ ใช้เวลาเปลี่ยนหลอดไฟง่ายๆครับ ลองเอาไปทำดูครับสำหรับใครที่มีรถกระบะ Ford Ranger แบบนี้นะเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ลองดู โอเคนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้